สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดตุ้มโซล่าเซลล์สามสีนะครับ ตัวนี้สามารถไล่ยุงได้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกำลัง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามารถปรับสีได้ สาม สีนะครับ มีแสงสีส้มไล่ยุง แสงสีขาวและแสงสี warm นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวหลอดไฟนะครับ ตัวนี้กำลัง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างยาวนานประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
Okay.
รีโมทควบคุมการทำงาน ฐานรีโมท สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ใช้สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตยึดขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนพุกเหล็กนะครับ ใช้ยึดขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ใช้กรณียึดปูนนะครับ
Okay.
แผงโซลาร์เซลล์กำลัง หกโวลต์ สิบ วัตต์นะครับ สายไฟยาว ห้า เมตรครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทกันก่อนนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่ม auto นะครับ ตัวนี้ตั้งให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับสีของโคมไฟนะครับ เมื่อเราตั้งสีให้โคมไฟทำงานสีไหน กลางคืนหลอดไฟก็จะติดตามสีนั้นนะครับ ที่เราตั้งไว้ครับ ปุ่มตั้งเวลา สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ ให้โคมไฟทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ ปุ่มปรับความสว่างนะครับ เพิ่มลดความสว่างได้ตามต้องการนะครับ
Okay.
ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานนะครับ อันนี้เปิดปิดตามต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าเสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ หมุนเกลียวล็อกให้แน่นนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะเปิดการทำงานนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟจะดับนะครับ และทำการชาร์จพลังงานครับ ตรงนี้จะมีไฟสีแดงๆกระพริบนะครับ เป็นไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืด หลอดไฟก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาทันทีนะครับ ตอนนี้เป็นแสงสี warm นะครับ ผมตั้งแสง warm ไว้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีนะครับ กดที่ปุ่ม auto หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ กลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ครับ หลอดไฟจะทำการชาร์จพลังงานนะครับ หลอดจะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นสีส้มนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้เป็นส้มไล่ยุงนะครับ เมื่อเราตั้งสีไหนไว้นะครับ โคมไฟก็จะทำงานอัตโนมัติตามสีนั้นนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ รุ่นนี้ใช้งานคุ้มค่ามากนะครับ สามารถเลือกปรับสีได้ตามต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ